สวัสดีครับผมวันนี้ ก็จะมาดูจรวด ของผมนะครับ แต่ประเด็นที่ผมถ่ายคลิปคือไม่ใช่เรื่องที่ผมจะมาอวดหรืออะไรนะครับ แต่ทุกคนดูครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงก็ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ไม่มีใครนอกจากผมคนเดียว นี่คืออาการคนที่คนที่เล่น แมป ทั้งแมปหนึ่งแมปแต่มีแค่คนเดียว เซิร์ฟนี้ทั้งหมดมีแค่คนเดียวดูครับ อืม คิดดู เล่นตั้งนานเล่นอยู่คนเดียว คนอื่นไปไหนหมดก็ไม่รู้ หายไปเบิดแล้วเดี๋ยวติกู้ ถ้าถามว่า เปลี่ยนตัวละครเหรอครับ ใช่ครับผม นี่นะครับ ถ้าถามว่าเติมหรือเปล่า ไม่ได้เติมนะครับ แจกฟรี มี map ให้เล่นอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า map มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวผม ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผม ถ้าผมรู้ผมจะเอาไปใส่ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมท่านผู้ชม map นี้เป็น map เกี่ยวกับจรวดนะครับ ที่จะขึ้นไป ในอวกาศอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ต้องเก็บ น้ำมัน แบบนี้ให้แบบไปใส่ไปใส่ไปใส่เรื่อยๆ ผมเล่นจนผมจรวดใหญ่ผมเล่นจนจรวดใหญ่เท่านี้แล้วครับ ถ้าถามว่า เอาจริงๆนะผมไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นอย่างนี้นะ ดูด้านข้างตรงนี้มันจะมีเขียนว่าจรวดของ คณะกรรมการเรากดและมันก็จะพาไปนั่งตรงนี้เลย หรือบางทีเนี่ย teleport ไปยัง แฝนรองมันก็จะกลับมาตรงนี้แผนรองหรือแผนรองอะไรไม่รู้ เออ มันก็จะกลับมาที่บ้านนะครับ มีที่ warp แล้วไม่ warp เออ ปีน เออ เก็บต่อนะครับผม จะเต็มพวก กระเป๋าผมเต็มน้อยมา เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดกระเป๋านะครับผม เออถ้าถามว่าเล่นยากไหมก็ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผมท่านผู้ชม นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ด้วยนะครับผมดู เล่นคนเดียวอ่ะ อืมคิดดูตึงแค่ไหน เออ เซิร์ฟตั้งใหญ่เล่นคนเดียว โคตรเทพเลย ป่าอะไรวะเนี่ย ไม่เอ้ย เล่นมาตั้งนานทำไมกูมีอยู่คนเดียววะ เออ ถ้าถ่ายคลิปมันโคตรอึ้งอ่ะ ดู มันจะเป็นไปได้ยังไง ตรงนี้ก็ไม่มี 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 ไม่มี ไม่มีนอกจากยานลำนี้ลำเดียว ถ้าใครเข้าเล่นใหม่เนี่ย ก็ต้องไปเหยียบตรงนี้ก่อน เนี่ยมันเหยียบสีเหลืองแล้วมันก็จะขึ้นยานของเรามาให้ แล้วก็ต้องไปเก็บเชื้อเพลิงมาใส่นะครับผม นะครับผมนะเออ จะดูดิมันเป็นไปได้ยังไงผมมาเล่นคนเดียวเนี่ย ตอนแรกๆผมเข้าแบบนี้มันยังเต็มอยู่เลยอะแล้วมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย สงสัยไปนอนกันเบิดเลยมั้งปี เพราะนี้ก็แบบประมาณ ไปดูก่อน สี่ทุ่มนะครับผมตอนเนี้ยสี่ทุ่มเออ สี่ทุ่มนะครับผมผมยังไม่นอนยังไม่นอนนะครับผม อืม เออเป็นบุราเฮ้ยไม่ใช่เดือนอะไรนะเดือนมีนา เออเดือนมีนาก็คือถ้าภาษามาเลถ้าภาษามุส ภาษามุสลิมแปลว่าเดือนรอมฎอนนั่นแหละเออเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่ทุกคนรอมฎ ชาวมุสลิมต้องบวชเพื่อที่อดข้าวนะครับต้องอดข้าวแล้วก็ เขาแล้วก็หลังละหมาด พอเขาว่าจะละหมาดอันนั้นอะจะละหมาดอะไรนะ จะละหมาดเออ มักริบ เออมักริบ มักริบเขาก็จะอันนั้นอะเขาก็จะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่เขาบอกที่เขาแบบจะอันนั้นอะรอวักบัตคือรอวักบัตอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ พอเขาร้องอันนั้นเสร็จมันถึงจะกินได้นะครับผมเอ้ยไม่ต้องร้องเสร็จก็ได้พอเขาร้องปั๊บเรากินได้เลย นะครับผม ต้องอดอาหารนะครับเอออดอาหาร ต้องอดอาหาร ต้องอดอาหารอะไรวะเนี่ยนะครับผมเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเยอะๆนะครับผม ถ้าถามว่าตามกี่คนคนเดียวอืม แต่งงจังเลยทำไมมีคนคนเดียว ดูดิ ที่ที่ก็ว่างตั้งเยอะตั้งเยอะทำไมมันเล่นคนเดียววะเนี่ยอืม คำบนนั้นก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับผมแต่แบบนึงขอใส่เชื้อเพลิงให้มันเต็มเยอะๆหน่อย ผมให้มันเยอะๆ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 ไปเลยอ่ะ อืม นี่ตัวละครเออแล้วลืมดูเลยแล้วลืมถามไว้ นี่นะครับตัวละครใหม่นะครับเป็นไงครับอืมได้ฟรีนะครับผมชุดนี้ก็ได้ฟรีได้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม สอบถามว่า เอามาจาก เอามาจากไหน ผมจะใส่ ในใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ไปพิมพ์ใน ในแมป Roblox เข้าไปใน Roblox แล้วก็แล้วก็หาชื่อหาที่พิมพ์แมปแล้วก็แล้วก็พิมพ์แมปตามตามที่ผมใส่ ตามที่ผมใส่นะครับผมมันก็จะขึ้นมาแหละ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ มันเป็นอะไรหรือ เปล่า แมปหาของเนี่ยเนี่ยมันต้องเก็บหุ่นยนต์อะไรไม่รู้ให้ครบห้าสิบตัว ถ้าถามว่าห้าสิบตัวเก็บนานไหม ก็ ถ้าเราคิดเนี่ยมันจะนาน แต่ถ้าเวลาเราเก็บรู้สึกว่าง่ายเพราะมันจะ drop เรื่อยๆ มันจะ drop ที่ที่เดิมถึงแม้เราจะเก็บไปแล้วมันก็ drop ที่เดิมอยู่เรื่อยเลย มันจะ drop เรื่อยๆเลยครับผม ไม่ง่าย ไม่ยาก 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 ไม่ยากครับ เก็บเรื่อยๆ สบายๆ สมมติว่าเราไปเจอตรงนู้นแล้วก็ไปเก็บตรงนู้นพอกลับมาอีกทีตรงนี้ก็มีอีกแล้ว ก็ไปแล้วก็เก็บตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นแล้วก็แล้วก็กลับมาตรงนี้มันก็ยังมีอีกอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ มันจะเกิดใหม่ทุกๆทุกๆหนึ่งนาทีมั่งเอ๊ะ ไม่แน่ใจอะประมาณสัก สามสองนาทีสามนาทีนี่แหละ สองสามนาทีมันจะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ อืมถ้าถามว่าเมื่อไรจะบินให้ดูโอเคครับผมแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ผมจะเก็บให้ถึงหมื่นนะครับ ถึงหมื่นปั๊บผมจะบินเลยครับผมจะพาทุกคนจะพาท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยไปเที่ยวอวกาศนะครับผม หยอกๆไม่ใช่ชีวิต เอ้ลูกน้องไปใส่ ต้องใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆมันเต็ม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  ไม่นานแล้วมั้ง ไม่นานแล้วลูก เฮ้ยลูกน้องไปใส่ดิ ไปใส่ดิ อ้าวไอ้เนี่ยนี่ไม่ไม่ยอมไปใส่ดิตบแม่งเลย จะถึงหมื่นแล้วเฮ้ยลูกน้องไปใส่เร็วๆถ้าลูกน้องไปใส่ปั๊บก็ครบเลยอ่ะ เออ ใส่เข้าไป นั่นแหละเยี่ยม ก็ต้องมากดตรงนี้อีก โอเคขึ้นแล้ว คือเก็ตวาร์ปนะครับผมไม่อยากวาร์ปอ่ะอืมนี่ นี่ดูนะครับทั้งแมปเล่นคนเดียวครับผมโคตรตึงอ่ะเออโคตรตึงเล่นคนเดียวแมปเออสี่ทุ่มเล่นเกมอยู่นะครับผมจะจะเข้าห้าทุ่มแล้วเนี่ย จะห้าทุ่มแล้วนะครับผม นี่นะครับผมสาวมานี่ คนหล่อนะครับอืมดูปากนะครับอืมอยากกระทืบเหลือเกิน ตาม่วงด้วย มันเหมือนอะไรนะผ้าพันคอ ผ้า อะไรผ้าบนหัวมันนี่มันคล้ายๆอันนั้นแหละคล้ายๆในนารูโตะแต่ตรงกลางมันไม่ใช่ แหมเท่ไหมครับท่านผู้ชมอืมเท่มากเลยเนาะ อืมแล้วมันมีดาบมีอย่างอื่นให้เก็บด้วย บางอันก็สี่สิบจะมีตั้งแต่สิบยี่สิบแล้วก็สี่สิบแล้วก็ห้าสิบนะครับสามสิบไม่มีนะ ก็แป๊บเดียวเงินหนึ่งหมื่นแล้ว นี่สีฟ้าฟ้าทุกคนเห็นไหมครับนั่นคือเงินที่เราจะได้นะครับผม ที่เราจะได้รับ ถ้ามัน ถ้าน้ำมันเราหมดเมื่อไหร่มันก็จะหมดเลยเนี่ยที่เขาพิมพ์เล็กๆตรงเนี้ยเชื้อเพลิงเนี่ยเจ็ดพันก็นั่นแหละคือเชื้อเพลิงของเราที่เราเก็บมานะครับผม ตรงนี้ผ่านไปแล้วเอาแล้วก็เหลือชั้นบนตรงนู้น สีม่วงตรงนู้นกับสีส้ม ก็จะถึงไปเนี่ย ไม่รู้ต้องดูก่อน ไปเรื่อยๆนะครับผมเออแต่ผมงงจริงๆนะผมไม่เคยเล่นคนเดียวแบบ แบบแบบนี้ผมใน Roblox อะเวลาผมเข้าแบบอะไรอะไรผมผมเล่นหลายคนมาตลอดนะผมไม่เคยเล่นคนเดียวแบบนี้เลยผมก็งงเหมือนกันนะ แบบเนี้ยโคตรดีเลยเล่นคนเดียวเออไม่มีใครมากวนด้วยมัน เออถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีเลยมั้งแต่บางทีมันก็จะแบบเบื่อๆเนอะเล่นคนเดียวอะ อุกกาบาตตกนะครับอืมตรงนี้เราก็ผ่านไปแล้วเนาะเหลือด้านบนตรงนั้นสีม่วงๆแล้วก็ จะกระไหน อันนี้อยู่นอกอวกาศแล้วนะครับดู นี่อยู่กาแล็กซี่แล้วโอ้โหมาที่กาแล็กซี่แล้วตึง ถึงแน่นอนตรงเนี้ย ถึงถึงชัวร์ ยอมเลยถึงชัวร์แน่นอน ไปไปขึ้นไปเร็ว จะกระโดดลงเลยเนี่ย ตรงนู้นก็ถึงนะที่อุกกาบาตตรงนั้นเล็กๆเล็กๆอะถึงแน่นอนชัวร์ ผมรู้เพราะผมขึ้นมาแล้วเออ แล้วเกมอ่ะ ดันมาเด้งตอนนี้ด้วย เออเกมเด้งอะครับผม ปิดให้หมดนะครับ โอเคแล้วก็มาเอาเพชรตรงนี้ได้เลย เรียกร้องไม่ต้องเรียกร้องผมได้เพชรมาแล้ว yes อืม ความลึกลับของอะไรอ่ะ ยังไม่ เฮ้ยยังไม่หมดนะครับไปที่อุกกาบาตตรงนี้ต่อนะครับผมเนี่ยนะเห็นกล่องสมบัติตรงนั้นนะนั่นน่ะเล็กๆเล็กๆเล็กๆตรงนั้นอ่ะ เออ พอแล้วน้ำมันหมดแล้วก็นี่แหละครับ ได้เงินมาห้าหมื่น แสบ นี่ไง ฮึมฮึมได้มาแล้ว ได้ของมาแล้ว ได้ของมาแล้ว ได้มาแล้วหนึ่งร้อยเพชรนะครับจ่าเอ๋โอ้ย ไอ้ลูกน้องขอบคุณมาก เอ้ย มีเพื่อนแล้วเว้ย มีเพื่อนแล้วนะทุกคน เออ เพื่อนนายดูดิ เราเล่นคนเดียวอะเพื่อน ตึงไหมเพื่อนเราเล่นคนเดียวเพื่อนอยู่ตั้งนานเล่นคนเดียวเพื่อน ตึงปะ เออ เราขี้เกียจเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็เลยมาเล่นคนเดียวอะเพื่อน เออ ตึงปะ ตึงมากเลยนะเพื่อนนะ ซื้อกระเป๋าแบบให้มันเต็มเยอะๆ เอาไปกระเป๋านี่นะห้าหมื่น เต็มหนึ่งพันชัดเจน ไงเพื่อน อึ้งไปว่าโอ้โห เพื่อน เพื่อน มึงซื้อมึงกี่บาทเนี่ยเพื่อน เออ ฮะ นี่นี่ไอ้หมาหน่อย สวัสดีครับหมาหน่อย เพื่อน ทำไมยานไหนมันใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่อน เออเพื่อน นายเล่นคนเดียวต่อไปนะ ฉันสืบทอดจากนายนะเพื่อนนะ นายสืบทอดจากฉันนะเพื่อนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับฟู บ๊ายบาย เจ้ากรู จะกดติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งอะไรก็ไม่รู้ กดไปให้หมดนะครับผม